สวัสดีนะครับ พบกับ Up to Me คันที่นะครับ วันนี้เอาปืน เดย่า เอ็ม เค สิบสอง นะครับ เดย่าสุกี้ เอามา เปิดประสบการณ์ใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ เป็นปืนตัวที่สองนะครับ ที่ไม่ได้ซื้อที่ สนอสนะครับ อันนี้เดินทางไปซื้อเองที่ร้าน นะครับ แต่ก็ซื้อเป็นสวัสดิการนะครับ ทีนี้โดยส่วนตัวผมอยากจะดูก่อนนะครับ อยากจะลองถอดออกดูก่อนว่า เออมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง แล้วก็อ่ามันมีส่วนใดที่เราจะต้องดูแล แล้วก็ ถนอมเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ในในในก่อนการยิง แล้วก็เป็นการเช็คด้วยว่าตรงไหนมันมีการหลวมการอะไรนะครับ ถึงเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เอามาใช้ไขทุกอย่างที่ขวางฮะ อะไรที่มันขวางอยู่เราก็ไขแล้วก็เราก็หมุนออกให้หมด ตอนแรกก็กังวลอยู่นะครับว่าเวลาประกอบเราจะประกอบคืนได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่ามันเหมือนคอมนะครับ ตรงไหนที่เสียบได้พอดีมันก็จะเสียบได้นะครับ ตรงไหนที่เสียบไม่ได้มันก็ มันก็จะต้องกลับข้างสลับข้างหรือเปลี่ยนตำแหน่งเอาเอง อันนี้ตรงห้องแก๊สก็จะต้องกดลงนิดนึงนะครับ กดลงเข้าหาตัว ตัวโครงแล้วค่อยหมุน ไม่งั้นมันหมุนแล้วมันฟรี มันฟรีหมุนไปทั้งกระบอก อ่าห้องแก๊สนะครับ ห้องแก๊สก็เป็น สองชิ้น ตรงนี้คิดว่าน่าจะต้องทำความสะอาดให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามัน ขับเคลื่อนด้วยแก๊ส ทยอยทยอยนะครับ อันไหนที่ เราไม่ต้องยึดน็อต ไม่ต้องมีสกรูขัน เราก็เอาออกได้เลย ตรงนี้เป็นส่วนของ รูแก๊สนะครับ รูแก๊สจะมีด้วยกันสามรู ก็คือเวลายิงออกมาแก๊สมันก็จะสวนรูนี้นะครับ ออกมาแล้วก็ ไปดัน นะครับ ในห้องแก๊สก็น่าจะเป็นตัวช่วยสร้างแรงดันแก๊สขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวลูกเลื่อนนะครับ มาใช้แรงเนี้ยมาดันให้ลูกเลื่อนมันถอยหลัง เท่าที่เท่าที่สังเกตในการถอดเนี่ยนะครับ มันจะมีเดเดย่าน่าจะเป็นรุ่น เป็น เอ็ม เค สิบสอง เนี่ยนะครับ แต่น่าจะเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ต้องขันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น เป็น เป็น เป็นเกลียว เป็นเกลียวที่เราหมุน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 แล้วมันก็จะออก แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ยนะครับ มันจะมี อ่า รู เป็นสกรูอยู่ แล้วก็หน้าสกรูเป็นหกแฉก อันนี้ก็คือหกแฉกที่แถมมาให้นะครับ ตอนที่รีวิวของแถมเนี่ย ก็ตอนนั้นยังหาอยู่เลยว่า มันจะเอาไปใช้ตรงไหนนะครับ มีสองตัวนะครับ ต่อกัน อ้าว ออกไม่ได้ อ๋อ ต้องถอดโครงนะฮะ ถ้างั้นเราไปรื้อโครงเลยแล้วกัน รื้อโครงก็เอาหมุดนะครับ มีหมุดยึดสองตัว กดหมุดยึดด้านซ้ายมา แล้วก็ดึงด้านขวา ดึงให้ตึงนะครับ แต่มันจะไม่หลุดออก ปุ๊บ แล้วก็เอียงลงนะครับ เอียงลงเล็กน้อย ก็จะแยกส่วนที่เป็นท่อนล่างนะครับ อันนี้คือส่วนท่อนบน ท่อนบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แยกลำกล้องออกไป แล้วก็มี เข็มนะครับ ชุดเข็มกับมันเหมือนเป็นตะเกียบนะครับ อันนี้เป็นโครง ด้านล่าง โครงด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ก็มีค้อน มีเซฟ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรมันมาก แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้ ทำกล้องนะครับ อ่า เข็ม ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นชิ้นส่วนอะไรที่ อ่า เรา มันจะต้องเคลื่อนไหว ผมจะลองฉีดนะครับ อ่า ตัวสเปรย์นิดหนึ่ง เพื่อให้มัน หล่อลื่นนะครับ มันไม่ฝืด คราวนี้ก็ อ่า ตรงนี้นะครับ มีโช้คอยู่นะครับ โช้คนี่มัน ในกล่องนะครับ เปิด เราเปิดกล่องมาเนี่ย โช้คเนี่ยที่เราเห็นเป็นหลุมอะไรนะครับ มันมี มันมีสองตัว อีกตัวหนึ่งไม่ได้หายไปไหนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ อยู่ในลำกล้อง นะครับ นี่ห้องแก๊สนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ แล้วก็อันนี้ นะครับ เป็นเข็ม ก็ทำงานปกตินะครับ ลองกดๆดูแล้วก็ อ่า ทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องทำ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็คือมาฉีดในชิ้นส่วนที่มันเป็นกลไก ตรงที่ส่วนที่ต้องเลื่อนนะครับ ฉีดเข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้มัน อ่า ไม่เยิ้มเกินนะครับ ไม่เยิ้ม แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เอา ตัวตะเกียบแล้วก็ อ่า ห้องเข็มนะครับ แล้วก็ประกบกับลำกล้องนะครับ ใส่เข้าไปในโครงบน เสร็จแล้วก็เอาชุดโครงบนนะครับ ประกบกับโครงล่าง อันนี้อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะครับ กลัว ไปชนกล้องหล่นเหมือนกัน เดี๋ยวขอ อ่า เดี๋ยววางก่อนนะ ใส่ไม่ถนัด อ่า พอมันลงนะครับ ท้ายมันลงไปพัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะข้างหน้าเดี๋ยวมันก็จะลงเองนะครับ แล้วเราก็ดัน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 เข้ามาให้มันชิดชิดโครงชิดพันท้ายหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็กดไอตัวหมุดยึดลงไปนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เสร็จแล้วก็ใส่น็อตนะครับ ที่เป็นสกรูหกแฉก มีสองตัวนะครับ ต่อกัน ตัวล่างก็ตัวล่างก็ใส่จากตรงนี้นะครับ ที่เดียวกัน แล้วก็เอาประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะไขไป อีกตัวหนึ่งก็ซ้อนไปนะครับ ใส่เข้าไปในรูเดิม ตึงๆพอแล้วกันนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ไว้ ไว้ดันตะเกียบนะครับ ไว้ดันลูกเลื่อนน่ะ นะครับ เป็น เป็นตัวถ่าย น่าจะเป็นตัวถ่ายแรงส่งมาจากห้องแก๊สนะครับ แล้วก็เอาชุด ชุดแก๊ส นะครับ ชุดนี้นะครับ สวมเข้ากัน แล้วก็ใส่ลงมา จากนั้นมันก็จะมีเหล็กนะครับ เหล็กครึ่งวงกลมคู่หนึ่ง นะครับ คราวนี้ดึงห้องแก๊สลงมานิดหนึ่ง ดึงห้อง ห้องแก๊สลงมาให้ชิดโครงนะครับ มันถึงจะเห็นร่องไว้สำหรับใส่ นะครับ ใส่ไอ้เหล็กครึ่งวงกลมนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เอาเกลียว ที่ยึดนะครับ คราวนี้แล้วก็เอาห้องแก๊สเนี่ยดัน ดันขึ้นมาข้างหน้านิดหนึ่งให้มันมารับเกลียว ครับ เนี่ยนะครับ มันจะ มันจะส่งแรงมาผลักตรงเนี้ยให้ไปชนกับ อ่า ลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็เอา โครงหน้านะครับ มาใส่ เอาเฟรมมาใส่นะครับ ขันตัวยึดเฟรม ทีนี้ถ้าแกะตรงตรงที่ยึดเฟรมนะครับ บางทีเราจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆกับ ดอกจิกนะครับ มันมันจะมีดอกจิกรองรองข้างล่างอีกทีเนี่ย มันอาจจะหลุดออกมาด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนที่ถอดว่าไอ้ดอกจิกตรงนี้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรง อ่าใกล้ๆกับ น็อตที่ที่ที่ยึดโครงนะครับ ใส่โอริงยางเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัว ดอบัตเตอร์นะครับ คีย์บัตเตอร์ไอ้ตรงดอบัตเตอร์อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดูแล้วมันไอ้ความเป็นเกลียวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่แน่นเนี่ย มันก็จะถอนเกลียวเอง คราวนี้ลองยิงนะครับ จากการทดสอบยิงนะครับ อ่า มันก็จะมี ขัดนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ลุงลุงสานิตนะครับ มา
ถ้ายิงแล้วแป๊กกระกระชากสไลด์ออกเลยนะครับ
อ่าร่วม กิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้นัดสังสรรค์รวมตัวแก๊งปืนฉีดน้ำนะครับ ก็มาร่วมยิงด้วยนะครับ คือในตอนนี้นะครับ คือยังบรรจุเต็มแม็กไม่ไม่สะดวกนะครับ คือบรรจุได้ หกนัดนะครับ แม็กสิบนัด บรรจุได้หกนัดเจ็ดนัด ถ้าเกิดว่าเป็นแม็ก อ่า ห้านัดนะครับ ก็จะบรรจุไปสามนัดก่อน บางทีก็มีจังหวะติดขัดบ้างนะครับ
เดี๋ยวโอ้
ลูกนี้ก็
เก้าครับ
นะครับ ลูก เอ็น อาร์ ซี นะครับ ควันขโมงเข้าเข้าตานี่แสบมากนะฮะ ก็ อันนี้นัดนี้เป็นนัดที่อ่า ทุกคนก็อยากจะลองดูว่ากลุ่มระยะ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยเป็นไงมั่ง ในวันนี้นะครับ Up to Me Country ก็ได้ลองเอาประสบการณ์การยิงเดย่าครั้งแรกนะครับ เปิดประสบการณ์เอามาใช้ครั้งแรก สรุปอย่างนี้นะครับว่า ตัวเดย่าเนี่ยเป็นปืนที่ ใช้งานดีนะครับ รีคอยน้อย น้อยนะครับ น้อยกว่า ที่ใช้อยู่ก็คือมีปราดัสอีกอันนะครับ คิดว่าน้อยกว่านะครับ ยิงนิ่มสบาย แล้วก็กินลูกดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็เชื่อว่าปืนมันยังใหม่ๆอยู่ บางทีมันไม่ป้อนลูกเข้าไปอาจจะเป็นที่สปริงแม็กมันยังแข็งอยู่ หรือว่า ตัว สปริง recoil เนี่ยนะครับ ที่อยู่ตรงบันท้ายมันอาจจะ ยังเหนียวอยู่นะครับ ก็คงต้องนวดเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ